วันนี้ฉันจะพาพวกแกมากินก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกอยู่แถวโรงแรมปัจจดารา สะออนบรรยากาศร้านเขาแท้ๆพิกัดร้านก็อยู่แถวรถไฟจิระแถวโรงแรมปัจจดารานั่นแหละหาง่ายอยู่ดอก มาถึงปุ๊บพนักงานเขาจะให้ คิว อาร์ code มาเราก็สแกน คิว อาร์ code เพื่อสั่งอาหารทีนี้อย่างง่ายเลยไฮโซสุดๆไปเข้าไปในเว็บไซต์เขาเราก็กดสั่งเหมือนกับเองสั่ง Grab สั่ง foodpanda แหละคล้ายๆกัน เสร็จแล้วก็กดสั่งออเดอร์ส่งไปให้พนักงานพนักงานก็จะทำอาหารตามออเดอร์เราใครไม่ถนัดสั่งในเว็บก็สั่งผ่านพนักงานได้เลยง่ายๆ พอกดสั่งปุ๊บน้ำก็มาส่งเลยเก๊กฮวยเย็นชื่นใจจะแท้แกเอ้ยเมนูแรกเป็นในก๋วยเตี๋ยวหมูชาบู เส้น charcoal สีดำๆน้ำซุปเขาก็ใส่กาน้ำร้อนมาให้ไว้ราดเคยเห็นในโทรทัศน์แล้วก็สวอยจะแท้แกเอ้ย เมนูที่สองก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดน้ำตกเห็นแล้วถวายท้องน่ะ เมนูที่สามข้าวผัดต้มยำหมูตุ๋น มีมะนาวเพิ่มจักหน่อยเมียฉันน่ะเป็นคนชอบกินเปรี้ยวราดน้ำจิ้มจักหน่อยนึง เมนูที่สี่ลวกจิ้มเนื้อ แจ่วเปรี้ยว เมนูแรกก๋วยเตี๋ยวหมูชาบู เนื้อหมูจะนุ่มๆเหมือนกับชาบูเลย อร่อยสุดๆเส้น charcoal ก็จะเป็นเส้นสีดำเหมือนคล้ายๆเส้นบะหมี่อะไรบะหมี่สีเหลือง โอเคถ้าอยากรู้มันอร่อยขนาดไหนพวกแกก็มาชิมเอาเด้อ ฉันก็อธิบายความอร่อยไม่ถูกคือกัน สรุปมันก็อร่อยนั่นแหละดูหน้าเมียฉันนะเถอะ เมนูสองก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดน้ำตกหม้อไม่ต้องปรุงน่ะแกเอ้ย กว่าจะถ่ายเสร็จเมียฉันกินฉันก็นั่งสวอยถ่ายดาสวอยดา เมนูสามข้าวผัดต้มยำหมูตุ๋นใครมาฉันแนะนำให้สั่งเมนูเนี่ยอร่อยแท้ๆแกเอ้ย เมนูสุดท้ายเนื้อลวกจิ้มแจ่วเปรี้ยวอร่อยไม่อร่อยก็ดูหน้าเมียฉันเถอะกินอะไรก็อร่อยช่วงนี้เชิงอ้วนดา สุดท้ายและท้ายสุดขาดไม่ได้คือของหวานไอติมร้านนี้อร่อยมาก มากินสองคนหมดไปสามร้อยแปดสิบบาทว้าวๆเลยเข้าบ้านนอนได้ สุดท้ายก็ฝากให้พวกแกกดไลค์กดติดตามให้ฉันได้เดินอะไร เจอกันร้านต่อไปครับ